สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ความยาวของมีดด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นมีดยุคกลางนะคะ ของช่างฉิมนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ จะรัดด้วยหวายนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ กั่นก็จะเป็นกั่นทองเหลืองนะคะ นี่นะคะทุกท่าน
มีขนาดปากกา
มีดขนาดปากกานะคะ เป็นมีดสะดวกพกพาไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความแตกความร้าวของไม้นี่ก็คือ ได้มาแบบไหนก็จะให้ทุกท่านได้ชมแบบนั้นนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ รัดด้วยหวายเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน จะเป็นลายน่องสิงนะคะ มีดเล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่3 นิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็อยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน กั่นก็จะทำด้วยทองเหลืองนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีดหลวงพ่อเดิม พุทธคุณของท่านเข้มขลังแน่นอนนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ 0940567445 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ ท่านใดอยากบูชาไปเป็นเจ้าของก็โทรมาทักทายกันได้นะคะ มีดเล่มนี้สะดวกพกพาหรือจะบูชา เอาไปเก็บไว้ที่บ้านหรือว่าจะติดตัวก็ดีนะคะ เวลาไปไหนมาไหนเราก็ได้มีหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วย เพราะทุกวันนี้ พวกลมเพลมพัดมันก็เยอะนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็น เราก็ควรจะมีของรักษาของติดตัวไปนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ